Top 5 LW ในเกม FC Mobile นะครับผมวันนี้ผมก็จะพูดถึง LW อันดับ1ถึง5สำหรับตัวผมเองนะครับผมก็มีใครกันบ้างเดี๋ยวเราไปรับชมกันเลย Let's go Wisdom Top Up ร้านเติมเกมราคาถูกบริการเติมเกม 24 ชั่วโมงที่สำคัญเติมถูกกว่าเติมเองแน่นอน บริษัทจดทะเบียนถูกต้องตามกฎหมาย ใครที่สนใจนะครับสามารถทักไปสอบถามแอดมินได้ที่เพจ Wisdom Top Up หรือผ่านทาง Line แอดที่ผมขึ้นที่หน้าจอได้เลย เติมถูกเติมไวต้องร้าน Wisdom Top Up อย่าลืมไปเติมกันเยอะนะจ๊ะ อันดับ 5 สำหรับอันดับที่ 5 นะครับผมก็ยกให้เป็นเอเดนอาซาตัวนี้นะครับผมถึงแม้ใครจะพูดว่าตัวนี้เล่นเหมือนตอนอยู่มาดริดนะครับแต่ผมได้สัมผัสมาแล้วอาซาตัวนี้คล่องจัดนะครับสำหรับเอเดนอาซาผมมีอยู่ใน ID รองผมนะผมแลกเปลี่ยนมาเท้าอาจจะเป็น 4-5 ใน patch นี้อาจจะไม่ค่อยดี แต่ว่าผมก็ว่ามันไม่ได้แย่นะครับเล่น LW ตัดเข้าในแล้วปั่นขวามันอาจจะอ่านทางง่ายครับแต่ว่าพอเข้าในกรอบเท้าซ้ายยิงเบาๆผมว่าก็มีโอกาสเข้าเยอะนะแต่มันก็แย่อยู่แหละแต่เป็นเท้า 4-5 นะครับสำหรับเอเดนอาซานะก็ over 105ครับฝีเท้า118การยิง107การส่งบอล101การเลี้ยงบอล120การตั้งรับ41สภาพร่างกาย74นะตัวนี้ผมลองสัมผัสมาแล้วผมลองเล่นมาแล้วโคตรคล่องวิ่งเร็วอยู่นะครับถามว่าเร็วไหมเร็วแต่การเลี้ยงบอลนี้โคตรคล่องนะครับเอเดนอาซานะตัวไม่ได้ใหญ่มากแต่ก็ไม่ได้เล็กมากถ้าใช้ลูกตอกส้น ตัวนี้ผมไม่ค่อยแนะนำนะแต่ว่าสับแล้วก็เลี้ยงบอลติดเท้ามากๆนะสำหรับอาซาตัวนี้นะครับผม work rate ตัวนี้ก็จะเป็นสูงกลางนะครับมีปั่นโค้งมี playmaker ตรงนี้อาซาค่าพลังแจ่มจันอยู่นะครับดู speed ต้น120 speed ปลาย117เลยนะครับสำหรับเอเดนอาซาอันดับที่ 5 ของ LW วันนี้นะครับผมถ้าให้ผมแนะนำเลยนะผมก็แนะนำให้ซื้อเป็นเม็ดส้มไปเลยนะครับผมแต่ถ้าใครเป็นแฟนสิงห์หรืออยากทำ full team เชลซีเงี้ยเหมือนผมทำ full team เชลซีใน ID รองผมก็จัดอาซามาไว้ในทีมนะครับเม็ดส้มอยู่ที่ 1,790 นะราคาตอนนี้มันก็อยู่ทรงๆนี้ครับพันกว่า 2,000 ประมาณนี้นะสำหรับเอเดนอาซาอันดับ 5 ของเรานะครับผมอันดับ 4 อันดับที่ 4 ผมให้เป็นคิริยานเอ็มบัปเป้ตัว over 105 กิจสายฟ้าตัวนี้นะครับผมตัวนี้ความเร็วครับ121ครับการยิง111การส่งบอล95การเลี้ยงบอล115การตั้งรับ43สภาพร่างกาย90ถามว่าโกงเท่าตัวเขียวไหมมันก็ต้องดีกว่าครับแต่ว่านิดหน่อยนะเพราะว่าตัวเขียวมันก็ over 103ก็โหดตัวนี้ผมเจอมานะโอ้โห วิ่งหายมันวิ่งเร็วอยู่นะแต่ว่าผมว่าการเลี้ยงบอลอะไรมันไม่ค่อยเท่าไหร่นะครับผมที่เจอมานะแต่ยิงคมจัดเอ็มบัปเป้มายิงคมทุกตัว คมจริงครับสำหรับเอ็มบัปเป้ LW อันดับ4ของเรานะครับผม work rate ดีมากๆนะเป็นสูงต่ำนะก็เน้นเกมรุกถ้าใครเน้นเกมรุกเลยก็ใช้คิริยานเอ็มบัปเป้ตัวนี้ได้นะครับผมสำหรับเอ็มบัปเป้กิจสายฟ้าอันดับที่4ของเราวันนี้นะครับผมแต่ว่าราคาบัปเป้มันก็จะแรงหน่อยนะ อยู่ที่เม็ดแดง 3,000 2,900 อะ 2,900 ก็น่าจะมีคนขายนะดักไว้ 2,900 ครับส่วนเม็ดส้มบัปเป้ก็โอ้โห 3,000 กว่านะครับผมสายเติมหรือว่าใครเป็นติ่งเอ็มบัปเป้ที่ก็สามารถเอาไปใช้ได้เลยนะครับเกมลุกดียิงคมมีความเร็ว คิริยานเอ็มบัปเป้แข็งด้วยตัวนี้แข็งด้วยอ่ะ 3,200 3,200 ครับใครเป็นสุลต่านที่ชอบเอ็มบัปเป้ก็จัดกันไปนะครับสำหรับอันดับที่4ของ top 5 LW วันนี้นะครับผม อันดับ 3สำหรับอันดับที่3 top 5 LW วันนี้ผมยกให้เป็นทางด้านของลูกรักผมเองนะโรนัลดินโญ่ผมอยากได้มากแต่ผมไม่มีเงินซื้อ <laughs> ผมเล่นมาทุกร่างเลยนะสำหรับโรนัลดินโญ่ครับตัวนี้แข็งโป๊ก AID นะครับสำหรับเหยิน over 105 ครับฝีเท้า 115 การยิง 107 การส่งบอล 108 การเลี้ยงบอล 119 ตัวนี้ตัวใหญ่คล่องอยู่นะครับสำหรับโรนัลดินเหยินของผมนะตั้งรับ 42 สภาพร่างกาย 89 ก็แข็งอยู่เวลาชนเวลาเข้าปะทะผมว่าเหยินก็ชนได้หมดนะ work rate ก็จะเป็นสูงกลาง สูงกลางนะครับแล้วก็เอาเป็นตัวเลี้ยงเร็วออกนะครับเพิ่มเป็นผมรู้สึกว่าจะเพิ่มเป็นดีดไซก้อยกับเหนือชั้นมานะครับผมไม่แน่ใจเหมือนกันว่าตัว 99 แต่ตัว 99 มันยังมีเลี้ยงเร็วอยู่นะครับสำหรับมอมเหยินของเราอันดับ 3 วันนี้ครับ LW สำหรับเม็ดแดงเหยินตอนนี้ก็เรียกว่าแพงหูฉีกอยู่ แพงหูฉีกอยู่ไม่ค่อยเห็นนะไม่ค่อยเห็นคนใช้นะครับแต่ว่าเป็นตัวที่เก่ง AID ตัวหนึ่งเลยนะครับสำหรับ เมเนผมว่าเมเนตอนนั้นที่ผมเล่นผมว่าเหยินโหดอยู่นะ แต่ก็จะมีอยู่แต่มันก็โหดอยู่ครับเม็ดแดง 2,400 นะครับสำหรับหม่อมเหยินของเราลูกรักผมเองผมไม่มีงบซื้อเลยนะสำหรับเหยินส่วนเม็ดส้มครับล่อไป 2,600 2,500 ก็น่าจะมีคนขายอยู่เนี่ย ผมดูแล้วไปดัก 2,500 นะ ถ้าผมมีงบถึง 2,500 ยังไงผมซื้อแน่นอนนะหม่อมเหยิน ลูกรักผมเองครับแต่ว่าผมให้อยู่เป็นอันดับที่3แล้วกันนะครับผมสำหรับหม่อมเหยินวันนี้ อันดับ 2 อันดับที่ 2 ครับผมยกให้เป็นทางด้านของซอนฮึงมินนะครับผมตัวนี้เท้า 55 เรียกว่าได้เปรียบใน patch ใหม่ ตัวนี้ผมใช้งานอยู่นะครับสับเร็วกว่าตัว 103 อยู่นะ ตัว 103 ผมรู้สึกว่าเหมือนวิ่งหนักๆตูด ตัวนี้ก็เหมือนหนักตูดแต่ว่านิดเดียวนะ ไม่ได้หนักเท่าตัว 103 แต่มันได้เท้า 55 ครับ ตัวนี้ในเมเนก็เก่งครับ แต่ว่า over 104 ฝีเท้า 118 การยิง 113 การส่งบอล 98 การเลี้ยง 115 ตั้งรับ 48 สภาพร่างกาย 81 ตัวนี้ผมยกให้เป็นอันดับ 2 เพราะว่ามันได้เท้า 55 แล้วก็ยิงคม ตัวนี้ยิงคมมากครับ ปั่นได้ทั้งซ้ายและขวานะ เพราะว่ามีพลังแฝงปะยิงปั่นโค้งมานะครับผม ตัวนี้ยิงไกลดีด้วย ยิง power shot โคตรดีนะ ผมลองที่ผมใช้งานอยู่ตอนนี้ โคตรดีตัวนี้คล่องด้วย เร็วคล่องเร็วเท้า 55 ยิงดีซ้าย 5 ขวา 5 โอ้โห แจ่มจันครับ ตัวนี้สำหรับซอนฮึงมินกิจบนลงดอ อันดับที่ 2 ราคาเม็ดแดงตอนนี้ก็ลงมาเยอะมากนะ ลงมา 300 ล้านเลยนะ ตอนที่ผมซื้อเม็ดแดงผมซื้อมา 1,700 นะครับสำหรับซอนฮึงมินนะ ก็จัดได้ครับ ตัวนี้ใช้งานได้ยาวอยู่ แต่เดี๋ยวมันก็จะมีตัว TY เข้านะสำหรับซอนนะ ก็รอก่อนก็ได้นะครับผม ส่วนเม็ดส้มตอนนี้ถูกกว่าเม็ดแดงที่ผมซื้อมาอีกนะ อยู่ที่ 1,650 นะครับ โอ้พอผมซื้อ 1,700 มาแล้วผมรู้สึกน้ำตาจะไหลนะครับ ก็ราคาลงมาเยอะมากนะสำหรับซอนฮึงมิน เป็นตัวที่ meta อยู่นะครับสำหรับซอนฮึงมิน เพราะว่ามันได้เท้าซ้าย 5 ขวา 5 ไง แต่แรงล้านเนี่ยครับก็จะมีใช้กันเห็นก็เยอะอยู่นะครับที่ผมเจอนะสำหรับซอนฮึงมินกิจบนลงดออันดับที่ 2 ของเราวันนี้ อันดับที่ 1 และแน่นอนครับว่าอันดับที่ 1 จะเป็นใครไปไม่ได้ ตัวนี้ก็เป็นลูกรักผมอีกหนึ่งตัวนะครับสำหรับดาวิดชิโนล่านะ ซึ่งตอนชิโนล่าเล่นนะผมไม่เคยเห็นไม่เคยรู้จักเลยนะครับ แต่พอมาได้เล่นในเกมโอ้โหรู้สึกว่ามันเก่งจัดเก่งมากตัวนี้นะครับผมเท้า 55 ครับ over 105 นะ แล้วก็ฝีเท้า 118 การยิง 109 การส่ง 103 การเลี้ยงบอล 118 ตั้งรับ 60 สภาพร่างกาย 97 ตัวนี้โคตรโหด เรียกว่าโคตรโหดกระโดดยิงนะครับ ถึงแม้ patch นี้เขาจะปรับเรื่องสับเรื่องอะไร แต่ตัวนี้ก็ยังสับไปได้ตลอดนะ วิ่งเร็วด้วย สูงยาวครับ 186 นะ เอาเลี้ยงเร็วออกแล้วก็น่าจะเอาเป็นเหนือชั้นเข้ามามั้ง เอ้ยไม่ใช่อ่ะน่าเอา playmaker เข้ามา เพราะว่าตัวนี้เล่น CAM ได้นะครับ เอา playmaker เข้ามาแล้วก็เอาเป็น เลี้ยงเร็วออกไปนะ ตัวนี้ในกิจ Winter ตอนนี้ใครที่แลกไม่ทันก็เสียดายด้วยนะครับ เพราะว่าตัวนี้ใช้งานได้ยาวจริง ตัว 97 ผมใช้มาจนกิจ Winter เข้าอ่ะ ผมถึงขายตัว 97 แล้วผมไปแลกชิโนล่าตัวฟรีตัวนี้มานะโอ้เรียกว่าแจ่มนะครับสำหรับชิโนล่าอันดับที่ 1 LW ของผมวันนี้นะครับผมสำหรับราคาเม็ดแดงตอนนี้กลับมาขึ้นอีกแล้วครับ ก่อนหน้านี้ตอนกิจ TY เข้าใครที่ไม่ซื้อนี่ผมบอกได้เลยว่าเสียดายมากนะ มันลงไปถึงพันกว่านะครับสำหรับชิโนล่าเม็ดแดงตัวนี้ตอนนี้อยู่ที่ 2,200 250 ล้านแล้วนะครับ2,200ก็น่าจะมีคนปล่อยอยู่นะจิโนเม็ดแดงตัวนี้นะครับผมส่วนเม็ดส้มอยู่ที่ 2,500 นะก็ใครงบเยอะก็ซื้อได้นะครับผมแต่ถ้าใครไม่ซื้อก่อนกิจ TY เข้าผมคิดว่าก็เสียดายอยู่นะเพราะว่ามันลงไปเยอะอยู่แต่หลังจากนี้ราคานักเตะมันก็จะลงไปเรื่อยๆนะครับเพราะว่าเดี๋ยวมันก็จะมีพวกตัวใหม่ๆเข้ามาเรื่อยๆนะครับ EA เขาทำให้เราแบบว่าอยากจะเป็นสายเติมนี่แหละแต่เราก็ไม่ได้เติมหรอกสายฟรีก็มีตัวโหดได้นะสำหรับชิโนล่าอันดับที่1ของเราวันนี้ครับ LW ผมยกให้เป็น The King เลยนะครับสำหรับชิโนล่าเท้า 55 นะครับผมเป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับ top 5 LW สำหรับผมนะครับผมถ้าใครมีตัวที่เก่งกว่านี้หรือว่าอยากจะแนะนำก็สามารถคอมเมนต์บอกกันได้นะผมอ่านทุกคอมเมนต์นะครับตอบทุกเมนต์เหมือนกันเอาละครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณทุกคนที่รับชมนะครับใครที่ยังไม่ได้กดติดตามก็กดติดตามให้กับผมด้วยนะครับผมปีนี้ผมสัญญาทุกคนไปแล้วว่าผมจะลงคลิปให้ดูกันบ่อยๆนะครับก็จะลงบ่อยจริงอย่าลืมกดติดตามครับและใครที่ยังไม่ได้ดู top 5 CAM ก็สามารถย้อนกลับไปดูได้นะครับผม แล้วเจอกัน EP หน้าครับ top 5 RW เร็วๆนี้ มั้งนะ แล้วเจอกันสวัสดีครับ